Hi everyone! Welcome to English with PangPond. Today we are going to learn some words. So, are you ready? Of course you are. Let's go!
สวัสดีครับ
อ้าวเด็กๆมาหาคิดเด้เหรอจ๊ะ
แล้วทำไมวันนี้คิดเล่ไม่ไปโรงเรียนคะ
คิดเด้ป่วยหรือเปล่าครับ
คิดเด้น่ะเหรออ๋อนอนยาวมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะจ้าตัวก็ไม่ร้อนนะแต่ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่นเออหนูหนูมาก็ดีแล้วฝากดูคิดเด้แป๊บหนึ่งนะป้าจะออกไปซื้อของแป๊บเดียวเดี๋ยวป้ามานะ
อ๋อ
<laughs> เพิ่งได้เลขเด็ดมานะจ้า
หืม โอ้ อ๋อ
อื
อื
ม
ม
อืมเอาคิดเด้เขาแปลกๆนะทำไมถึงได้นอนได้นานขนาดนี้อ่ะ
เอออย่างงั้นเราก็อย่ารบกวนเลยเนาะ
หืม เออดีดีโอ้ยเออไม่ใช่สิหืม
เอ้ยอย่า ฮะ
คิดเด้คิดเด้ตื่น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 ได้แล้ว
โอ้โห ดังขนาดนี้ยังไม่กระเทืองเลยนับถือในพลังยุคจริงๆ
อืม อืม ยิ่ง คิดเน่ยึดโลกไม่ได้แล้วยอมแพ้ซะเถอะเจ้าพวกมนุษย์โลกนี่แน่
ไอ้ยาขยับตัวไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่ะอ่ะเล่งอ่ะเดี๋ยวว่าช่วยนะนี่นะนี่แน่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 ไอ้หยา
ไอ้ยา
ทำยังไง ก็ไม่มีทางช่วยได้หรอก
เจ้าพวกมนุษย์ต่างดาวมารังแกเพื่อนปอนเหรออย่างนี้ต้องแปลงร่างเป็นไอ้แมงสาบแบบโอ้ย
มัวแต่เก๊กท่าเยอะฮะ
ต้องเจอท่าไม้ตายมังกรพังงฟ้าก
ะเลียงพังปี
เฮ้ย ฝีมือมันร้ายกว่าที่คิด
เป็นฝ่ายปกป้องโลกแพ้ตลอดไม่สนุกเลยปอนไปเป็นฝ่ายบุกยึดครองโลกบ้างดีกว่า
ฮะ ได้ไง ปังปอนเป็นมนุษย์โลกก็ต้องปกป้องโลกสิ ฝ่ายที่ต้องยึดครองโลกคือมนุษย์ต่างดาวอย่างคิดเด้ตั้งหากเล่า ฮ่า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  ฮ่าแกไอโอ้ย ยี่เดี๋ยวโอ้ยขยับไม่ได้โอ้ยแย่เลยงานนี้เงย อ้าวฝันไปเหรอเนี่ย
ต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอถึงจะยึดครองโลกได้
โอ้โอ้
เอ๊ะเดี๋ยวยังงงชีวิตอยู่ใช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 ่
อ๋อ คิดได้เป็นมนุษย์ต่างดาวนี่เองก็เลยมายึดโลกได้
ฮะ รู้ได้ไง ความแตกแล้วเหรอเนี่ย
งั้นตาต่อไปปอนเป็นมนุษย์ต่างดาวบ้างจะได้อยู่ฝั่งยึดครองโลกกับคิดเด้
อืมอืม
ฮะ
นะ
อืมหมายความว่า ปังปอนจะช่วยคิดเด้ยึดครองโลกอย่างนั้นล่ะ
อืม
เอาไงดีเอาไงดี
อืม
ปังปอนรู้ความลับของคิดเด้ซะแล้วแต่ทำไมไม่ต่อต้านแถมยังจะช่วยคิดเด้ยึดครองโลกซะอีกแบบนี้คงต้องปรึกษาหัวหน้าซะแล้ว
อ้าวคิดเด้ฝันว่ายึดครองโลกได้สำเร็จแล้วเหรอ
ยาย
อ๋อมนุษย์ต่างดาวจริงๆด้วย
ฮะ โอ้
ไอ้ยาหน้าตาน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
ฮะ ยัย
อัปลักษณ์สุก
หมดเลย รู้มากหมด
เฮ้ยนี่มันอะไรกันคิดเด้เจ้ามนุษย์พวกนี้รู้ความลับของเราแล้วหรือ
หรือว่าคิดเดถูกจับเป็นตัวประกัน
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
แล้วก็หมายความว่า
ฮะ
เฮ้ย
โอ้ย
คิดเด้
ฮะ
จะแปรพักไปอยู่กับพวกมนุษย์แล้วสินะ
ครับ เอาเดี๋ยวมันไม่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 ใช่
บอกพวกมนุษย์ไปหมดแล้วสิว่าเราส่งคิดเด้ไปสอดแนมเพื่อที่จะยึดครองโลกมาเป็นที่อยู่ของพวกเราเพราะว่าดาวคิดไม่ออกของเรากำลังจะแตกแล้ว
โอ้ย ยังยังยัง
ตัดการสื่อสารไปเลย
ไม่
ครับผม
ยังไม่ได้บอกอะไรเลยคิดดิ
โอ้ย
นี่ฮะ
ไอ้ยาคิกเด้เป็นมนุษย์ต่างดาวจริงๆด้วย
แถมมีพวกหน้าตาน่าเกลียดอีก
จะมายึดของโลกของเราด้วยโอ้ยอย่าเข้ามานะอ่ะโจโจเจอ่า เอ้ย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 
คิดเด้เฮ้ย คิดเด้เป็นมนุษย์ต่างดาวจริงๆเหรอ
อืม
ดาวของคิดเด้กำลังจะแตกแล้วคิดเด้ก็จะมายึดโลกของเราใช่หรือเปล่าอะ
อืม
นั่งไงฮะ
ไอ้ซี่เลียว
แต่คิดเด้ถูกหัวหน้าตัดการสื่อสารไปแล้วนะ
จริงด้วยนะอย่างนี้ก็ไม่มีพวกมาช่วยเลี้ยวสิเสกลา
อืมอืมอืม ฮะ ฮ่าฮ่า
ไม่ใช่
อ้าว
คิดเด้ไม่อยากยึดครองโลกนี้แล้วแหละ
โอ้อ๋ออ๋ออ๋อ
คิดเด้
อืม
ถ้านอนฝันแล้วทำให้กลายเป็นจริงได้คิดเด้จะฝันให้ดาวคิดไม่ออกกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เดี๋ยวสิคิดเด้นอนฝันไปก็ไม่ทำให้เกิดอะไรขึ้นหรอกนะ
อ๋อ อืมอืม
อาปังปองใจไร้จังเลย
ความฝันไม่ใช่ความจริงซะหน่อย ถ้าอยากให้มันเป็นจริงก็ต้องลงมือทำสิไม่ใช่นอนฝัน
ฮะ
ต่อไปพวกเราจะช่วยคิดเด้หาวิธีจะทำให้ดาวของคิดเด้กลับเป็นเหมือนเดิมกันใช่ไหมพวกเรา
ใช่เลี้ยว
โอ้โหทุกคน แหมงั้นช่วยปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเฉพาะพวกเราลับซีเคร็ตนะ
เอ้าแล้วป้าเมาล่ะ
ป้าเมาไม่ใช่มาลุกต่างเราด้วยเหรอ
ป้าเมาก็หน้าตาคล้ายๆพวกคิดเด้อยู่นะจริงหรือเปล่าล่ะ
Listen and repeat with me.
Home home
H O M E
home home บ้าน Mirror mirror M I
R
R O R mirror mirror กระจก
Sleep sleep S L E E P sleep sleep
นอน
Bed bed B E D bed bed
เตียงนอน
Bolster bolster B O L S T E R bolster bolster
หมอนข้าง
That was fun, right? Oh no! It's time to say goodbye. But don't worry, we'll come back real soon. See you next time. Oh hey, almost forgot. Be sure to subscribe to our YouTube channel, PangPondClub, so you won't miss a thing.